ในอนาคตลูกค้าจะมาเจอพนักงานแบบ หน้าแบบหน้าจอแบบเนี้ยคือแบบไปเจอต่อตัวเนี่ยน้อยลง เพราะฉะนั้นแชทได้ไหมแชทได้ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูง หรือสินค้าที่ต้องการรายละเอียดมากๆ ยังไงเราต้องใช้วิธีการโทรอยู่ดี และยิ่งเวลาที่เราเป็นพนักงานขายที่เป็นเซลล์ บี ทู บี บี ทู บี คือนะคะการนำเสนอบริษัทกับบริษัทคือเป็นลูกค้ารายใหญ่ การที่เรามีทักษะการโทรหาลูกค้าเนี่ยมันก็จะทำให้เราเป็นนะนะคะสามารถที่จะทำนัดเรียกว่าเป็นการทำนัด ไม่ว่าจะเป็นการติดต่ออสังหาริมทรัพย์ ขายประกันนะคะหรือจะเป็นในรูปแบบของการปิดดีลต่างๆ ที่มีมูลค่าสูงๆอ่ะหลักแสนหรือว่าหลักล้านขึ้นไปแบบนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถปิดทางโทรศัพท์ได้ แต่ถ้าเป็นสินค้ามูลค่าอาจจะเป็นหลักพันหลักหมื่นต้นๆ เราสามารถปิดทางโทรศัพท์ได้เลยนะคะทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่านะคะเราจะติดต่อนะคะก็คือเราจะปิดการขายแบบไหน ดังนั้นไม่ใช่ทุกนะคะสินค้าทุกอย่างจะปิดการขายทางโทรศัพท์ได้ แต่ที่สำคัญทุกธุรกิจจำเป็นจะต้องมีการปิดการขายทางโทรศัพท์ หรือว่านำเสนอทางโทรศัพท์ เพราะอะไร เพราะเราปิดทางโทรศัพท์ไม่ได้ เราก็เป็นในรูปแบบของการทำนัด รู้ไหมคะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หลาย ๆ บริษัทเนี่ยนะคะ ปรับเปลี่ยนจากที่ไม่มีพนักงานที่แบบปิดการขายทางโทรศัพท์ แล้วก็สามารถสร้างยอดขายได้ ขั้นต่ำนะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเริ่มต้น หรือบางบริษัทก็ก้าวกระโดดเลยเป็น ห้าสิบ หรือว่านะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะเพราะยังจำเป็นอยู่นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าการขายทางโทรศัพท์ การตอบแชทหรือว่าการเจอหน้า เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีการฝึก